สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม อยู่กับผมพัฒการ Channel คนหน้าตาดีก็ดูได้ ใครเปิด คิดว่าแต่อะไรไม่มีครับ แค่สงสัยนิดหน่อยแค่นั้นเอง โอเค เรามาเล่น Anger of Stick 4 กันนะครับผม ทุย เนี่ย โคตรเวลหนึ่งเลยครับผม ล้อเล่น แต่ที่ผมเอามาแม่งไม่ได้ ผมก็จะมาดูคอมโบ พาดูคอมโบของ4ตัวนะ4ตัวนี้นะครับผม ไปดูกันเลยครับ เนี่ย สีน้ำเงินครับผม ปรับ เอาใหม่ครับ โอเค ต้องไปดูจากร้านค้าแล้วกันนะครับผม ดูจากตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ตัวเริ่มต้นเลยครับ นี่ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาให้สบายใจ โอเค อันนี้ก็กระทืบฮะ กระทืบให้ฮะ ครั้งที่สอง โอเค ย้อนรอยครับ นี่ไง ดูใหม่อีกสักรอบนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่ชกเหมือนเดิมว่าแต่ใส่ขึ้นฟ้าครับผม โอเค ท่าสามเป็นคอมโบอะปั๊บปั๊บแน่พริ้ว พริ้วไหวใส่ใหญ่ก็คือ จริงผมทำได้ฮะ แต่มันกระตุก โอเค ย้อนไปสองท่าแรกแล้วมาดูตัวนี้กันนะครับผม ดูอีกสักรอบแป๊บ นี่ครับ เตะขึ้นนะ โอ้ ท่าที่สอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9ใส่9ชุด อันที่สามก็ยังเป็นอันเดิมนะครับผม ปึ๊บปึ๊บแน่ ท่านี้ ไรเดอร์คิกมาแต่ไกลเลยเชียว นี่หมอบลงเฉยๆฮะ ไม่มีอะไรมาก ดูครับนะ จับทุ่ม easy เลย เป็นไรไปครับ เป็นไรครับ กระตุก ชักกระตุก โอ้ เปลี่ยนปุ๊บ มึงมาแล้วครับ ตึ๊บปุ๊บ จริงๆแม่งลอยฮะ แต่แม่งไม่ลอย แม่งโดนเตะทีเดียวตาย <laughs> อันนี้ก็จะมาจากตัวที่สามของนี่นะครับ นี่ ไทยเหมือนเดิมทุกอย่างครับอันนี้ ปั๊บปั๊บนะ จริงๆผมทำได้เทพกว่านี้อีกนะ <laughs> โอเค ตัวดาบ นี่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 โอ้โห ถ้าดูท่าลำดับก่อนแล้วกันนะครับผม เนี่ยเหมือนกันนะครับ แต่แรงกว่ามาก เนี่ยผมชอบตัวนี้มาก แต่ก่อนผมเคยเล่นได้ตัวนี้แล้ว แต่ว่าผมลบทิ้งนะตอนนั้น น่ารำคาญมาก โอเค เอาให้สบายใจ นี่ เอาไปแดก นี่ ซึ่งผมมีตัวนี้นะครับผม ก็จะรออัพอยู่ <laughs> นี่ฮะ <laughs> นี่ครับ <laughs> พลังวิเศษ ดูตัวนี้ครับ นี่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  คนมันเมฟครับ คนมันเมฟ แม่ นะครับผมมี4ตัวหลักนี้นะครับผม อะไรวะ ยิงนัดเดียวน็อกแล้ว โอ้โห <laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โอเค ที่2 ยิงออก แต่พวกขนาดใหญ่กว่าเดิมครับ โอเค ปืนต่อไป ออกมาเป็นคู่ครับท่าน โอ้โห แจ่มแมว ต่อไปเลยนะครับ ปืนนี้จัดว่าเด็ด นี่ครับ จัดว่าเด็ด แม่งมาซะขนาดนี้ โอเค ดูกันอีกสักรอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดูแม่งไม่เหมือน skill เลย <laughs> โอเค ตัวนี้ ตึ๊บปึ๊บปึ๊บ แน่ ก็จะเหมือนตัวดาบเดียว โอเค ตัวนี้ อือ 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 ตัวนี้ นี่ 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 โอ้โห สอยครับ อันนี้แนวสอย โอเค ตัวนี้ก็ ฟักบูม มา เหมือนกันครับ ท่าเดิมทุกอย่าง โอเค ตัวพี่เบิ้มทำอะไรไม่มากครับ แต่อย่างนี้ อย่างนี้ครับ จัดว่าแจ่ม นี่ไงล่ะ <laughs> มีแค่2ท่านี้จริงๆครับ ซึ่งผมได้ร่างนี้แล้ว ก็จะไปดู status ที่ผมได้มานะครับ ทั้งหมด 5ตัวนี้นะครับผม ซึ่งมันเลือกได้แค่4ตัวฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก เพิ่มได้แล้วด้วยครับผม ตอนนี้เวล9ครับ โอ้โห ตี200ครับ <laughs> ตัวนี้ ตีธรรม ตีด้วยมือเปล่าครับผม 200 อาวุธ 587 ไม่รู้จะแรงไปไหนนะครับผม อันนี้ดาบเวล7 แต่เป็นร่างแรกนะครับผม ก็ไม่ธรรมดา ตีหมัด 127 อาวุธ 300 ฮะ ไม่ธรรมดานะครับ ตัวพี่เบิ้มฮะ 170 แต่ตัวปืนตีธรรมดา 54 อาวุธ 116 โอเคฮะก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม อ๋อผมมีอย่างให้ดูครับ นี่คือไอเทมนะครับผม ซึ่งผมใช้ 3 หลักนี่แหละครับ <laughs> ก็จะเป็น Norma ATK หรือ Attack นั่นเองครับผม ชิว 11% GEM อะไรไม่รู้นะครับ อ่านว่าแกมหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ก็อันนี้จะเป็นใช้ท่านะครับ เป็นท่าทุบพื้นมหาอภิหาเลยครับผม อันนี้ก็จะเพิ่ม 15% ของ การตีนะครับ โดยการใช้อาวุธนะครับผม อย่างเช่นพวกปืนพวกดาบอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มการใช้อาวุธให้นานกว่าเดิมนะครับผม คือสเต็งสีฟ้าตัวนี้ครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ Weapon Gauge เนี่ยก็จะเพิ่มมาผม Normal ก็คือต่อยธรรมดาจะเพิ่มเป็น 11% นะ ก็คุณลอง คูณ 1 เข้าไปแล้วกันนะครับผม 10% เท่ากับ 1 นะครับ คุณคูณเอาแล้วกันฮะ 10% เท่ากับ 1 15% ก็เท่ากับ 1.5 ครับ โอเค คุณลองคูณเอาแล้วกันนะครับผม ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ See you again later day เชียร์ปืนครับผม บ๊ายบาย